การบ้านนักเรียนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูนะ การบ้านนักเรียนนะเป็นยังไงบ้างเขียวที่ต่อกันแบบสุดนะเรามาดูกันว่ากี่บาทเนี่ยแปดจุดเก้าบวกแปดจุดแปดบวกห้าร้อยสี่สิบหนึ่งไปห้าร้อยสิบเอ็ดห้าร้อยยี่สิบสาม สามร้อยหกสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สามร้อยสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบไปบวกกันเองว่าห้านาทีจะได้กี่บาทตาห้านาทีนะมาดูต่อนะครับผมการบ้านนะฮะ ปิดงานวันนี้ เจ็ดพันหกร้อย โอ้โห นี่นะ เจ็ดพันหกร้อย ยอดปะต่อไปมาดูการบ้านนะครับ ย้อนไปนะขออนุญาตดูการบ้านก่อนนะฮะอันนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะคำถามคือ ส่งมาตอน เก้าโมงห้าสิบหก นาทีนี่ดูเลย เก้าโมงห้าสิบหก นาทีนะฮะเป็นยังไง นะฮะโอ้โหปิดจ็อบกันไวมากนะอ่ะเรามาดูนะฮะ โอ้ พักก่อนนะฮะนี่พักก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โอ้โห เยอะจัง นะฮะนี่คือกลุ่มนักเรียนผมนั่นเองนะฮะพักก่อนค่ะนะฮะ อ่าก็ นะส่งการบ้านกันมาเรื่อยๆนะฮะ มาดูนะฮะปิดจ็อบพอแค่นี้ก่อนนะครับผมนี่เป็นไง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะโอ้โหอันนี้วันหนึ่งนะ วันหนึ่งนะไม่ใช่รายเดือนนะฮะ อันนี้ปิดจ็อบอยู่แล้ว หกพันสามร้อย แปดสิบสี่ บาทนะครับผม เป็นไง นี่นะครับนักเรียนนะครับส่งการบ้านกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนส่งการบ้านเท่าไหร่ฮะ ห้าพันหกร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองสามารถนะครับทำกำไรได้อย่างนี้เลยนะอ่ะก็ก็จะบอกแบบนี้ครับใครที่เป็นนักเรียนผมหนึ่งส่งการบ้านด้วยสองตั้งใจฝึกฝนนิดนึงนะครับสูตรไม่ได้ยากเลยนะ มันเพียงแต่คุณจะต้องฝึกฝนนะคุณสามารถมีรายได้แบบนี้เลยอ่ะใครๆถามว่าถ้าสูตรมันง่ายมันก็รวยกันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขยายความให้นะถ้ามันง่ายใช่ไหมครับก็รวยกันหมดแล้วนะครับใช่ครับก็รวยกันหมดแล้วครับผมแต่ว่าจะมีสองปัจจัยนะครับที่ทำให้เงินแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับฟังผมดีๆนะแล้วคิดตามด้วยครับข้อแรกก็คือเวลาครับพี่สูตรเดียวกันแต่เวลาไม่เท่ากันรายได้ต่างกันนะครับวันนี้ถ้าผมนะครับเริ่มต้นด้วยเงินทุน สามพัน บาทเท่ากับคุณเลยแต่ผมเริ่ม สิบเอ็ดโมงเช้าแต่คุณต้องทำงานประจำเลิกงานหกโมงเย็นนะครับแล้วเริ่มตอนหกโมงเย็นคำถามคือใครมีโอกาสมากกว่ากันครับผมแน่นอนถูกไหมครับข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเป้าหมายนั่นเองนะครับผมจะบอกแบบนี้ครับสูตรเหมือนกันแต่เงินต่างกันเพราะว่าเนื่องจากเป้าหมายนะครับผมอยากจะมีนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดกาลนะแล้วก็จะอยากได้ซุปเปอร์คาร์แล้วก็จะอยากจะมีพูลวิลล่าที่บ้านมีสระน้ำมีคอมอยากจะมีเงินไว้ให้กับครอบครัวเยอะๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ อยากจะกินอะไรอร่อยๆได้โดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราคาอะไรเงี้ย ซึ่งเป้าหมายผมก็สูง แต่คนอื่นๆนะครับ ไม่ผิดครับเขาอาจจะมีเป้าหมายที่น้อยกว่าผม อาจจะมีรถเก๋งคันหนึ่งบ้านหลังหนึ่งก็พอแล้วนะครับ มีความสุขมีเงินในบัญชีสักห้าแสนอะไรแบบนี้ หรือบางคนจะอยากได้นะครับสิ่งที่นอกเหนือจากที่ผมพูดก็ไม่ผิดครับ มันก็เลยเป็นคำตอบว่าเงินเลยไม่เท่ากันนะครับ สูตรเดียวกันแต่เงินไม่เท่ากันคำถามคือถ้าวันนี้นะครับคุณมีตังค์หนึ่งล้านบาทคุณจะไปซื้อสระน้ำไว้ที่บ้านไหมครับห้าแสนแต่ผมซื้อ เพราะว่าผมอยากมีเพราะผมนะฮะซื้อไปแล้วผมก็ทำเงินใหม่นั่นเองนะครับ แต่บางท่านนะก็พอใจในสิ่งที่มีนะครับ ก็ไม่ผิดครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยนะครับ เปรียบเสมือนว่าจะมากจะน้อย ไม่ต้องไปสนใจครับ สนใจที่ว่าเรานะ happy ก็พอแล้ว แสดงว่าวันนี้ถ้าคุณหาเงินได้ หนึ่งพัน บาทต่อวัน แล้วคุณแบบมีความสุขมากๆครับ มันคือสิ่งที่งดงามนะครับ ผมชีวิตดีขึ้น คุณก็ต้องชีวิตดีขึ้นนะครับ การเทรดไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับนะ เราจะต้องหาความหมายของการเทรดด้วยว่าเราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเรารู้คำตอบตัวเองนะครับ เราจะสามารถตั้งใจกับมันและทำไปสู่เป้าหมาย และประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับยังไงฝากติดตาม Bankr Trader ด้วยนะครับ บ๊ายบาย